สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปัง ธัญพืชนะคะเป็นโฮลวีตนะคะขึ้นรูปเป็น loaf เล็กๆนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะแล้วก็ความนุ่มนะคะนุ่มมากๆค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะมาทำสปอนจ์หรือแป้งเชื้อก่อนนะคะในชามคือแป้งโฮลวีตนะคะ เพิ่งใช้โฮลวีตไม่ละเอียดมากนะคะแต่ก็ไม่ใช่โฮลวีตหยาบนะคะโฮลวีตเนื้อประมาณนี้นะคะ ยีสต์ค่ะเปิ้ลใช้แค่ประมาณหยิบมือ ประมาณนี้นะคะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัวนะคะจากนั้นนะคะน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ฟิล์มใสนะคะปิด หรือพลาสติกคลุมเอาไว้นะคะพักเอาไว้นะคะ แปดถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะคะในตู้เย็นนะคะ ก่อนนำมาใช้ค่ะ ใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ เกลือ น้ำตาลทราย ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัว แป้งเชื้อที่เราทำเอาไว้นะคะคือแป้งโฮลวีตที่เราผสมเอาไว้นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการผสมและนวดแป้งได้นะคะ เมื่อแป้งโฮลวีตกระจายตัวดีแล้วนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะนวดหรือผสมจนหมดผงแป้งค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ จะนวดต่อด้วยมือนะคะ เมื่อแป้งรวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ ให้เอามือขยำเนยก่อนนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ติดมือมากนะคะ ระหว่างนวด จากนั้นนะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปเลยค่ะ แป้งแฉะบ้างอย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะหายแฉะแล้วก็หายติดมือนะคะ ถ้านวดมือนะคะ นวดอย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนดีนะคะ ไม่ขึ้นฟิล์มไม่เป็นไร แต่แป้งจะต้องเนียนดี ถ้านวดด้วยเครื่องนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็นวดจนเนียนแล้วก็ล่อนออกจากโถดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งขึ้นดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะ ใครจะทำใส่โลฟใหญ่ก็ใส่ได้เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะทำเป็นโลฟเล็กๆนะคะ สามารถใส่พิมพ์ขนมปังแบบ นี้ก็ได้นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะทำใน พิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็แบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลจะทำเป็นโลฟยาวนะคะสี่แล้วก็โลฟจิ๋วๆนะคะ อีกสี่นะคะ ให้เหมือนขนมปังหัวกะโหลก จากนั้นนะคะครึ่งกลมค่ะ ไล่ลมให้ดีนะคะ ด้านในจะได้ไม่เป็นโพรงอากาศ ตอนนี้ก็ครึ่งกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด จากนั้นนะคะเปิ้ลมีธัญพืชนะคะ ก็จะมีงา มีเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันนะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็แฟลกซีดนะคะ ผสมรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ใช้ตกแต่งนะคะ เตรียมพิมพ์เอาไว้เลยนะคะ ปูกระดาษรองอบนะคะ กระดาษรองอบอันนี้เปิ้ลใช้กระดาษรองสำหรับ Air Fryer นะคะ มาตัดแล้วก็เอามาใช้นะคะ เปิ้ลมีถ้วยน้ำนะคะ เล็กๆนะคะ เราจะเอา โดนะคะ จับดีๆนะคะ ชุบน้ำค่ะ ชุบน้ำให้ทั่วนะคะ ด้านบนแล้วคลุกไปกับ ธัญพืชนะคะ ที่เราจะ ใช้ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะวางเรียงลงบนพิมพ์ได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วนะคะ กดให้แน่นๆ เขาจะได้สวยๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ดูขนาดให้ขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ ขนมปังขึ้นฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเรานำขนมปังเข้าเตาอบเพื่ออบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอ YouTube ของเราได้นะคะ โดยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks ค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะในพิมพ์สักสามนาทีนะคะ แล้วค่อยยกออกค่ะ ความนุ่มนะคะ นุ่มเบา นุ่มฟูเบามากๆนะคะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ